สื่อกัมพูชารายงานว่านายอินดาราผู้แทนถาวรของกัมพูชาประจำสหประชาชาติณกรุงเจนีวาได้เข้าพบนายโวลเกอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อรายงานสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาว่ายังคงตึงเครียดอย่างมากเนื่องจากไทยยังคงรุกรานอย่างต่อเนื่องนี่พูดอย่างนี้นะครับบีบบังคับพลเรือนปิดล้อมหมู่บ้านทำลายทรัพย์สินพลเรือนและกักขังทหารกัมพูชา 18 นายทั้งที่ก่อนหน้านี้ไทยรับปากว่าจะปล่อยตัวเขาว่าอย่างนี้ นายอินดาราคนนี้นะครับยังกล่าวหาไทยในเรื่องอื่นอีกด้วยเช่นเดียวกับตอนที่เข้าพบกับผู้อำนวยการใหญ่สำนักงาน ยูเอ็น ในนครเจนีวาและประธานคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนรวมถึงการกล่าวหาไทยใช้เรื่องทุ่นระเบิดเป็นข้ออ้างในการระงับข้อตกลงสันติภาพและดำเนินการรุกรานต่อไปทั้งที่ทุ่นระเบิดที่เกิดระเบิดเมื่อ 10 พฤศจิกายนเป็นทุ่นระเบิดเก่าตกค้างจากสงครามและกล่าวหาทหารไทยยิงพลเรือนชาวกัมพูชาที่ไม่มีอาวุธส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บ3รายและข้อหาที่ว่าทหารพราน7คนล่วงละเมิดแรงงานหญิงชาวกัมพูชาอีกด้วย โดยนายอินดารานะครับขอให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติสอบสวนการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงของไทยทั้งหมดนี้และแสดงความกังวลเกี่ยวกับการเพิกเฉยของศาสตราจารย์วิทิตมันตาพรผู้รายงานพิเศษว่าด้วยสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในกัมพูชาเขาอ้างว่าหน้าที่ของผู้รายงานพิเศษไม่เพียงครอบคลุมการพัฒนาด้านสิทธิมนุษยชนภายในกัมพูชาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางอาวุธที่กำลังดำเนินอยู่และบอกได้ว่าหากผู้รายงานพิเศษยังคงเพิกเฉยกัมพูชาจะดำเนินมาตรการที่เหมาะสมแต่ไม่ได้บอกว่ามาตรการที่ว่านี้อาจจะเป็นอะไร ก่อนหน้านี้ครับก็มีการรายงานว่านายอินดาราคนนี้เนี่ยได้มีการกล่าวระหว่างพบปะกับทัตนายาวาโลวายาผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานสหประชาชาติที่นครเจนีวาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงเปราะบางเนื่องจากไทยยังคงรุกรานอย่างต่อเนื่องกระทำการขู่เข็นพลเรือนชาวกัมพูชาปิดล้อมหมู่บ้านและจับกุมทหารชาวกัมพูชา 18 คนไว้ทั้งที่มีข้อตกลงระหว่างกันส่วนข้อกล่าวหาของไทยที่ว่าเหตุระเบิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนเกิดจากทุ่นระเบิดที่กัมพูชาแอบไปวางใหม่นั้นนายอินดาราชี้แจงว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าตกค้างจากสมัยสงครามไทยสร้างข้อกล่าวหานี้ขึ้นมาเป็นข้ออ้างเพื่อระงับข้อตกลงสันติภาพและยกระดับความตึงเครียดผลงานการกวาดล้างทุ่นระเบิดของกัมพูชาได้รับการยอมรับในระดับสากลแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ในการทำให้โลกปลอดทุ่นระเบิดไม่มีหลักฐานน่าเชื่อถือใดๆบ่งชี้ว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่กัมพูชาไม่มีความสนใจวางทุ่นระเบิดใหม่เลยไม่เคยทำเช่นนั้นและจะไม่มีวันทำอีกด้วย ผู้แทนถาวรกัมพูชายังแจ้งต่อผู้อำนวยการสำนักงานสหประชาชาติว่าเหตุยิงบริเวณชายแดนเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนเป็นฝ่ายไทยที่เปิดฉากยิงนะทำให้พลเรือนชาวกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิต1รายบาดเจ็บอีก3รายนอกจากนี้ยังมีกรณีทหารไทย7คนล่วงละเมิดแรงงานหญิงชาวกัมพูชาเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนล้วนเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงสะท้อนสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัยที่เสื่อมถอยลงการกระทำเหล่านั้นละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและได้ขอให้สหประชาชาติติดตามสนับสนุนแสวงหาทางออกอย่างสันติต่อไปนี่นายอินดาราก็พูดแบบนี้นะครับ และในวันเดียวกันครับผู้แทนถาวรของกัมพูชาคนนี้เนี่ยยังเข้าพบมีริยานาสปอร์ยาริชประธานคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC ที่นครเจนีวาและก็กล่าวหาไทยเรื่องเปิดฉากยิงใส่พลเรือนกัมพูชาไร้อาวุธเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเหตุทหารไทยในชุดดำ7คนรุมโทรมวัยรุ่นหญิงชาวกัมพูชาและเหตุร้ายแรงอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อพลเรือนแต่เน้นไปที่เรื่องของการกักตัวทหารกัมพูชา18คนมากกว่าโดยกล่าวหาว่าไทยเนี่ยละเมิดอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่3นะว่าด้วยหลักเกณฑ์ปฏิบัติต่อเชลยศึกที่ห้ามเปิดเผยสภาพจิตใจของเชลยศึกที่ถูกส่งตัวกลับประเทศแล้วหรือการบังคับให้พวกเขาลงนามในคำมั่นสัญญาที่จะไม่กลับไปยังแนวหน้าหรือเป็นการบ่อนทำลายการคุ้มครองขั้นพื้นฐานที่มอบให้แก่เชลยศึกพร้อมย้ำมาตรา 118 ของอนุสัญญา ซึ่งกำหนดให้ต้องส่งตัวเชลยศึกกลับประเทศทันทีและไม่มีเงื่อนไขเมื่อสิ้นสุดการสู้รบ แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับการกล่าวหาทั้งหมดของนายอินดาราคนนี้เนี่ยไทยเราก็มีหลักฐานชัดเจนโต้ได้หมดครับ อ่ะแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ